สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆครับ เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกคนทุกท่านครับ ที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ช่องทีมงานขอบตาดำนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเนาะพี่น้องครับอ่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ของแต่ละฤดูกาลนะครับ เก่าไปอ่าใหม่มาคือจังบอสโจเพิ่นว่านะครับ ที่แน่ๆเนาะตอนนี้นะครับ ที่กำลังนะครับ ขึ้นฟีดเต็ม Facebook นะครับ นั่นก็คือพระเอกไดมอนด์นะครับ แล้วก็ละน้อยนะครับ แล้วก็ละน้อย ก็น่าจะมีอีกนะครับ ที่เป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็ค่อยติดตามกันนะครับ ที่ผมมาเว้าเนี่ย ผมจะไม่มีนะครับ ไม่มีตะแลบแคบว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะครับแต่นะครับ ผมเนี่ย พี่น้องสังเกตผมจะจะไม่จะไม่พูดว่าใครมีเขาจะอยู่หรือว่าใครมีเขาจะไปนะครับ ผมจะนำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนอ่าและนำมาบอกจ๋าหรืออธิบายถึงเหตุผล เช่น เพิ่นเป็นอย่างคือโพสต์จังซี่นะครับ เพราะอะไรทำไมถึงโพสต์อย่างนี้ เพราะอะไรทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้อ่าแล้วแรงกระเพื่อมต่างๆ ถ้ามันเป็นแบบนี้อะไรจะตามมานะครับสำหรับคลิปนี้ผมสิมาอธิบายนะครับเว้าจากันในส่วนของอำนาจการตัดสินใจนะครับอำนาจการตัดสินใจ เกี่ยวกับบุคคลนะครับคือระบบถ้าระบบบริษัทเนาะเพิ่นก็สิเอิ้นว่าฝ่ายบุคคลนะครับ ฝ่ายบุคคลนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะมันก็สิได้เขาเอิ้นว่าได้มติ ได้ความเห็นจากฝ่ายบริหารนะครับ ที่จะดำเนินการกับบุคคลนั้นๆในองค์กรตัวเองนะครับสำหรับระบบราชการคือระบบที่ผมอยู่มาเนี่ยก็คือระบบทหาร เพิ่นก็สิเอิ้นว่ากรมกำลังพลนะครับ กรมกำลังพลเขาเจ้าก็สิมีการดูแลเลื่อนยศ อ่าปลดย้าย อ่า ก็เหมือนกันนี่ก็คือกัน นะครับ นี่ก็คือกัน นะ กะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ ที่เป็นข่าวสารกันอยู่ณตอนนี้ ว่า พระเอก ลงจากเวทีสาวน้อยหรือว่าไม่ได้ไปต่อ นะครับเพิ่นลงแล้วเพิ่นบ่ได้ไปต่อฤดูกาลที่สิมาถึง ทุกคนก็สิย้อนไป นะครับ ทุกคนก็สิย้อนไปถ้าไม่ได้อ่านหรือว่า ถ้าไม่ได้อ่านข้อความ หรือ บ่ได้ฟัง นะครับข้อมูลให้เต็มที่ นะครับให้ครบถ้วนเนี่ย เพิ่นก็สิคิดว่าบอสโจ ลงดาบพุ่นแล้ว นะครับเพิ่นก็สิคิดว่าบอสโจเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะให้คนนี้ไปต่อ นะครับให้คนนี้ไม่ไปต่อ นะครับสำหรับคนที่ ร่วมมาร่วมกันมานะครับร่วมสู่กันมาในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ นะฮะ บอสโจนะครับเล่าได้แจกแจงอำนาจการบริหาร นะครับ บอสโจได้แจกแจงนะครับ ได้ยื่นดาบให้สำหรับผู้บริหาร นะครับ แต่ละแผนกแผนกอย่างชัดเจน นะครับและ นะครับ อำนาจการตัดสินใจความเห็นต่างๆ ก็อยู่กับทีมผู้บริหารทุกคนนะครับ นะครับ ก็อยู่กับทีมผู้บริหารทุกคนถ้าสมมติผู้บริหารลงความเห็น นะครับว่า ศิลปินคนนี้ บุคลากรคนนี้แดนแดนคนนี้ นะครับ ไม่ เห็นด้วยที่จะ ให้ไปต่อ นะครับ มันก็ต้องเป็นแนวนั้นเลยครับ นะครับมันก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าบอสโจคนเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะนะครับ ไป สัมผัส การทำงานในทุกแผนกและ ในทุกคนได้ นะครับในการทำงาน นะครับ ก็นี่แหละครับผลสะท้อนที่ตามมานะฮะ กะสิมีคนบ่ได้ไปต่อนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้องครับ อ่ามันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่า เราจะบอกเหตุผลที่ ทีมผู้บริหารเนี่ยนะครับบ่ให้คนนี้ไปต่อบ่ให้คนนั้นไปต่อ กับ สื่อ นะฮะที่เป็นสาธารณะเนี่ย ไม่ได้เพราะอะไร เพราะหนึ่งนะครับ ย่อมเป็นผลไม่ดีแน่นอนนะครับ ย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอน ถูกต้องไหมครับ นะฮะ และมันจะมีผลกับใครครับ มันก็จะมีผลกับผู้ที่เพิ่นบ่ได้ไปต่อ ว่าเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ แม่นบ่ครับ ถ้าสมมุตินะครับ ตามบริษัทต่างๆนะครับ ให้พนักงานคนนี้ออกจากบริษัทออกจากบริษัทแม่นบ่ล่ะ เขาก็สิมีว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าระบบบริษัทเนี่ยเขาเจ้าสิโค้กันเด้อ่าเราไม่รู้หรอกนะครับเขาเจ้าโค้กันหลังบ้าน พนักงานคนนี้ทำไมถึงถูกเชิญออกอืมพนักงานคนนี้ทำไมถึงไม่ได้ทำงานอยู่ต่อ เนี่ยนะครับ ถ้าเราเอาเหตุผลนะครับ มาเว้าจังซี้มาบอกเป็นสาธารณะจังซี้มันมันไม่มีอะไรดีนะครับ มันบ่มีอะไรดี มันก็จะดีเพียงหน่อยหนึ่งอยู่หรอกแต่ว่ามันบ่คุ้มค่านะครับ มันเป็นผลเสียต่อต่อต่อศิลปินนะครับเออเพิ่นก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วล่ะนะครับแต่ว่าทีมผู้บริหารเพิ่นเห็นนะครับ เขาเรียกว่านะครับ อาจจะนะครับไม่ตอบสนองนะครับวัตถุประสงค์หรือวิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับนะมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้ครับ ถ้าฟุตบอลเพิ่นสิบอกว่าจั่งซี้นะครับไม่อยู่ในแผนการทำทีม อย่างนี้นะครับเพิ่นบ่ได้ไปต่อฤดูกาลนี้ฤดูกาลหน้าอาจจะกลับมาก็ได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ เพราะไม่มีอะไรเพราะไม่มีใครรู้หรอกว่าจะอยู่กับองค์กรได้นานขนาดไหนนะครับและไม่มีใครรู้ว่าจะมาอยู่องค์กรนี้เมื่อไหร่นะครับแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ครับ นั่นก็คือองค์กรครับองค์กรต้องยังคงอยู่นะครับอยู่แล้วต้องมีอะไรดีๆนะครับมีการพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับฉะนั้นครับพี่น้องครับอำนาจการตัดสินใจเกี่ยวกับบุคคลไหนนะครับศิลปินหรือว่าทีมแดนหรือว่าไผกะสร้างนะครับที่จะไปต่อหรือบ่ไปต่อเนี่ยอยู่ อำนาจการตัดสินใจนี่อยู่กับทีมบริหารไม่ใช่แค่เพียงบอสโจเพียงคนเดียว นะครับมันก็จริงครับบางเทื่อบอสโจแล้วก็มานั่งไล่นั่งเว้าเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าวงเนาะนะครับ ประธาน เอ่อ บางเทื่อเราก็ต้องมานั่งเว้าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ทีมผู้บริหารมีหลายคนทีมคู่คู่ นะครับ อืม เพิ่นก็ร่วมลงความเห็นกัน นะครับ ว่าคนนี้จะไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ให้เข้าใจตรงกันครับพี่น้องครับ ผมย่าน บางคนเข้าใจไปอีกนึงเห็นข่าวว่าเอ๊ะมันคือบ่ได้ไปต่อเนาะบอสโจแล้วคือเฮ็ดจังซี่ ทีมผู้บริหารครับ ทุกคน นะครับเพิ่นเก็บข้อมูลตลอดฤดูกาล บอสโจก็ได้ยื่นดาบให้แล้วเอาง่ายๆ นะครับอืมก็พิจารณาว่าคนนี้ควรบ่ควร อะไรยังไงนะครับคือมันลึกหลาย พี่เดียวไล่ ไล่สดเมื่อคืนนี่นั่นแหละครับ อืม มีหลายอันนะครับแต่ผมไล่สดนี่ก็คือสิถามกันสนั่นคือกันนะครับอืมถามกันสนั่นคือกันเพราะ อะไร ทำไมคนนี้ถึงเป็นอย่างนั้นคนนี้ถึงเป็นอย่างนี้หน้าบ้านที่สวยงาม นะครับ แต่ว่าหลังบ้าน นะครับ มีแต่ความยุ่งเหยิง หลังหลังบ้านบ่ได้สวยงามคือหน้าเวที จังเสียนะครับเพิ่นก็จำเป็นต้องจัดการหลังบ้านให้มันสวยงามให้มันเป็นตามขั้นร่องให้มันเป็นตามแนวทางปฏิบัติขององค์กร นะครับ แม่นบ่ล่ะ เออก็เหมือนร่างกายเนี่ย สุขภาพต้องดีมาจากข้างใน อะไรหลายๆอย่างมันก็จะดี ถ้าพี่น้องสังเกตมันก็จะมีจุดที่แบบว่าโอ้ อาจสิเป็นย้อนเหตุผลนี้ นะครับอาจสิเป็นย้อนเหตุผลนี้แน่นอน อ่าแล้วมันกะพี่น้องกลับไปอ่านตัวนี้ ผมก็ได้อ่านไป เห็นไหมครับ มีศิลปินหลายคนที่ไม่ได้ไปต่อ เนื่องด้วยทีมผู้บริหารได้ตัดสินไตร่ตรอง ทีมผู้บริหารครับ นะฮะ ผมเคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารกฎระเบียบขององค์กร กับการก้าวสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นเอกภาพของการปกครอง ศิลปินบางคนหน้าเวทีเหมือนจะมาดี แต่เสียทีที่น้ำเมา นี่ไงครับ นี่ไงครับ หน้าเวทีมวนวะ นะครับ แต่ครับเบื้องหลังเด็ก อ่า แล้วสิ่งที่สิ่งที่จะตามมาคือ องค์กรไงครับเริ่มขุ่นหมอง นะครับเริ่มเละละเริ่มเหลว นะครับก็กลายเป็นคุ้มลูกน้องบ่ได้เอ๊ะ เป็นจั่งซี้ติโอ้ยคนนี้เฮ็ดได้ข้อยก็เฮ็ดได้คนนี้ทำได้ก็ทำได้ นะครับมันก็เลยเฮ็ดให้องค์กรบ่มีความแข็งแรงครับ รากฐานบ่ดีเรือนก็พัง นะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจพี่น้องคลิปนี้ครับ นะฮะ เออก็เป็นกำลังใจให้ผู้เพิ่นบ่ได้ไปต่อนำเด้นะครับเออบ่แม่นว่าไปหาแต่เออกันขวาอันนี้เพิ่นนะครับเป็นกันละก็เป็นกำลังใจที่สำคัญให้สำหรับทีมบริหาร นะครับอ่าโดยบอสโจนะครับเป็นหัวหน้าวง นะครับ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาครับเป็นเรื่องธรรมดาเด้อนะครับ เออเบิ่งค่ะให้มันมีความสุข นะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาของช่วงนี้แหละนะครับจนกว่าสิเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเอ็ดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย นะครับมันยังไม่มีใครได้ไปนะครับ คือยังบ่มีไผ ไม่ได้ไปต่อเพราะว่า ยังไม่ได้เปิดนะครับพอถ้าสมมุติว่าเปิดวงมาเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้แหละพี่น้องครับแฟนๆเข้าใจเนาะ นะครับสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสิงหาเด้อนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็ฝากไว้ภาพยนตร์คายอ้อนี่เดี๋ยว ทายทำมือใด นะครับก็ติดเหตุการณ์มาเว้าสู่กันฟังนะครับเก็บภาพ เก็บวิดีโอต่างๆนะครับลงให้เบิ่งว่าจะเป็นทางช่องใหญ่นะครับหรือทางช่องก็ติดสาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official พี่น้องติดตามกันได้เลยเนาะนะครับแล้วก็จะเซอร์ไพรส์ตัวนักแสดง นะครับ คายอ้อยังไม่หมดนะครับผมบอกเลยมีแน่นะครับยังไม่หมดนะครับเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับยังไม่หมดและที่ผมพิมพ์ใน Facebook บอกว่า เซอร์ไพรส์เนี่ยไม่ใช่เรื่องพวกนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่คนนั้นได้ลงเอ้ยคนนั้นไม่ได้ไปต่อคนนี้ไม่ได้ไปต่ออันนี้ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับผมบอกให้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันมีแต่ความเขาเอิ่นว่าตกใจใจหายอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์นะครับ ผมบอกได้เลยนะ อ่าค่อยติดตามกันครับเป็นเรื่อยขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ